วันนี้วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2556 นะครับ วันขึ้นปีใหม่ดี เราอยู่ที่ Seal Bay Kangaroo Island ประเทศ Australia นะครับ เราจะเห็นปลา ไม่ใช่ปลาสิงโตทะเลเต็มไปหมดนะครับ ขึ้นมานอนอาบแดดนะครับ สวยงามมาก เห็นแล้วประทับใจนะครับ เพราะว่าสิงโตทะเลเต็มหาดไปหมดเลย ขึ้นมานอนอาบแดด บางตัวก็ชูคออย่างเงี้ยนะครับ ชูคออย่างนี้ไม่ใช่ว่า มันจะอาบแดดตามคนนะไม่ใช่นะฮะ มันเป็นการเหยียดแข้งเหยียดขาของมัน คล้ายๆคนมันเมื่อยอะฮะ เหยียดแข้งเหยียดขา ก็ จะชูคอเหยียดคอของมันอย่างนี้นะฮะ สิงโตทะเล สวยงามมากนะครับ เต็มหาดไปหมดเลยนะฮะ นักท่องเที่ยวที่มาถึงที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติและชาวยุโรป จะหาคนที่เป็นคนเอเชียเนี่ยแทบไม่มีนะฮะ โดยเฉพาะคนไทยนี่ยิ่งน้อยมากๆ ไม่เห็นเลยนะครับทัวร์นอกจากทัวร์คณะของเรา ที่มาดูสิงโตทะเลเนี่ยฮะ อันนี้เรียกว่าเป็นเหยียดแข้งเหยียดขา ไม่ใช่นอนอาบแดดนะครับ มาเหยียดเต็มหาดไปหมด เดินไปเดินมา อิสระธรรมชาติมากๆนะครับ เพราะตัวผู้มันดุ ตัวผู้มันดุแล้วก็วิ่งเร็วนะฮะ ไกด์ทัวร์ก็จะไม่ยอมให้เราเดินแยกจากกลุ่ม